สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการ THETARM Thailand นะ ตอนนี้พบกับในเกมสลาอะไรวะเนี่ย โอ้โห อ่านแบบนี้ไม่ออก Slayin อะไรไม่รู้ของมันนะฮะ อ่ามาสตาร์ทนะครับมีตัวให้เลือกเยอะแยะนะฮะ มาตัวเดียวนี่ว่า เกมนี้แนวสุดยอดนะฮะ อะไรวะเนี่ยมาถึงแม่งได้จิ้มเลย อุสเวลอัพนะฮะ สับประหลักข้างบนทำไงวะเนี่ย อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว อืมเจาะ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  เจาะเกราะนะฮะเจาะเกราะ อืม รู้สึกว่าเวลอัพบ่อยมาก คอยคอยทิม ซื้อมีแล้วกูตู้ โลสิบสองบาทซื้อเหี้ยอะไรเนี่ยพวกเนี่ย อืมเอาไป เอา ขออภัยครับเผื่อออกเกม อืมตายเลย เอาไปเอาไปไป ลุยต่อจากตอนที่แล้วนะฮะ ออกร้านค้าไม่เป็นไปกดออก อี เอส ซี ออกเกมเลย โอ้ อะจือไอรอนแมน นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย อย่างกับขี้นะฮะ เป็นเกมที่เฮี้ยๆมาก เวลอัพอย่างไว P คืออะไรวะ Stop or fast อู้ อือเออเออเออ โอ้ขายอีกแล้วว่าขายอีกแล้วจะขายแล้วก็เนี่ย เนื้อชุดเกาะไม่เอากอมีด โอเค อืมจิ้มจิ้มจิ้มเออจะซื้อมีดทำเพือกเลยวะ มันก็เจาะทีเดียวตายอะ เอาฮา เอาฮา อืมอืม นึกแล้วมันก็อัพ อุ้ยสุสานปล่อยกระโหลกได้เหรอเฮ้ย ตัวอะไรหนอ กระทิงแดง นั่นไงบอกแล้วกินแล้วมึน โอ้ยเชิดกระโดดไม่ทัน จิ้มดาก เออจิ้มดาก เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อุ้ย จึ๊กโอ้โหเอาสตาร์บวม เออพี่ชิตนี่ มิชชั่น กองทองกองทอง ไอ้แก่นี่อีกแล้วโอ้ย ฮะ มีที่อะไรวะมีพกสองร้อยเย้แพง ชุดเกาะสิเจ็ดเฮ้ย ทำไมกูไม่อัพดาบวะ กู จิ้มจิ้มโบะ เออจิ้มโบะจิ้มโบะนะฮะจิ้มอย่างเดียวนะฮะตอนนี้ สังเกตจากชุดก่อนนะฮะโอ้ยตัวหาอะไรวะเนี่ย อืมอืมอืม ขี้ร้อยได้ อืมอืม เกมด้อยอะไรก็ไม่รู้นะฮะน่าเล่นจริงๆมาสุดยอดนะฮะหาลงกันได้แล้วนะฮะที่ Facebook ทุยไม่ใช่นะฮะ เออเออ ขณะนี้เวลสิบห้าแล้วครับยังไม่อย่างกระดากอนเดนนะฮะกูเวลจะอัพนะฮะ ตอนนี้เรากำลังกำจัด เอ็น พี ซี นะฮะคือมอนเตอร์บอลนะทุยไม่ใช่ เฮียสวินไอ้แก่อีกแล้ว โอ้มีเงินสี่สิบบาทยังมาขายของกูอีก เออก็โง่ลืมซื้อไก่กินเลย จิ้ม แด กล่องทองกล่องทอง เหรียญทองตะฉลักแชมเปี้ยน จิ้มโบะ เสียแล้วยุงกัดเลยนะ อืมอืมอืม กูไม่รู้ทำอะไรกูเมา กระโดดจิ้มกระโดดจิ้มเออ หน้าตาชาด เกมโอเวอร์นะฮะ มีอะไรมั้งเนี่ย ไม่เอา อยากเล่นตัวอื่นนะ ถือ นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ